นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Walking Dead Dead City ภาคแยกของ The Walking Dead เรื่องราวของแม็กกี้กับนีแกน ที่พวกเขาต่างต้องเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้ในนิวยอร์กจากเมืองที่ไม่เคยหลับไหล กลับกลายเป็นเมืองที่ตายลงไปอย่างน่าสะพรึงกลัว และเท่านั้นยังไม่พอภายในเกาะแห่งนี้ มันก็ยังมีกลุ่มมนุษย์ที่สุดแสนอันตรายที่คอยออกตามไล่ล่าพวกเขา จนกว่าว่ามันจะมีใครตายกันไปข้างหนึ่ง ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังที่แม็กกี้ตัดสินใจตามหาขาโหดอย่างทางด้านนีแกน เพื่อจะพาเขาออกไปตามหาเฮอร์เชลลูกชายของเธอ ที่ตอนนี้ก็ถูกทางด้านโคแอดอดีตลูกน้องเก่าของนีแกนจับตัวไป เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 2 หลังที่แม็กกี้กับนีแกนเจอหญิงปริศนาที่อยู่ด้านในร้านซักรีดแห่งนี้ ซึ่งหลังที่เธอใช้ปากเป่าดับไฟที่นีแกนจุด และเท่านั้นยังไม่พอ ตอนนี้เธอก็ยังขโมยกระเป๋าเป้ของแม็กกี้ แม็กกี้ก็เลยพูดบอกกับนีแกนไปว่าข่าวของทุกอย่างของเธอนั้น มันก็อยู่ในกระเป๋าเป้ใบนั้น และพอพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านนอก มันบุกเข้ามาที่ด้านในได้สำเร็จ จึงทำให้พวกเขาก็เลยไม่มีทางเลือก ต้องตัดสินใจปีนช่องที่พื้นที่อยู่ที่ด้านบน เพื่อหวังตามของเธอนั้นกลับคืนมา และพอขึ้นมาที่ด้านบนได้แล้ว นีแกนเขาก็พยายามพูดตะโกน ให้หญิงแก่ขี้ขโมยคนนั้นได้ยินว่าอย่าให้พวกเรานั้นไล่ล่าคุณเลย ถ้าหากคุณนั้นก็ไม่อยากเจ็บตัว ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าหญิงปริศนาคนนี้ หลังที่เธอได้กระเป๋าเป้ของแม็กกี้ไป เธอก็จะรีบปีนหนีขึ้นไปที่ชั้นบนผ่านช่องลิฟต์ ซึ่งพอเห็นแบบนี้ทางด้านนีแกนเขาก็เลยรีบปีนตามเธอไป แล้วก็หันกลับมาพูดบอกกับแม็กกี้ว่าหากคุณกลัว คุณก็แค่มองขึ้นไปที่ด้านบน เพราะถ้าไม่อย่างนั้น คุณก็อาจจะโดนพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างหม่ำและหลังที่พวกเขาทั้งคู่ปีนตามหญิงปริศนาคนนี้ขึ้นมาที่ด้านบนของตึกได้แล้ว พอมาถึงพวกเขาก็ต้องตกใจที่เห็นเธอคนนี้โหนลวดสลิงข้ามไปอีกตึกหนึ่ง และพอเธอสามารถข้ามไปอีกฟากหนึ่งของตึกได้สำเร็จ เธอก็กวักมือเรียกให้ทางด้านนีแกนกับแม็กกี้ให้รีบข้ามโหนสลิงข้ามตึกตามเธอไป ซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้ทางฝั่งแม็กกี้ที่ดูเหมือนจะกลัวความสูง เธอก็เลยพูดบอกกับนีแกนว่างั้นนายเชิญไปก่อนได้เลย แต่พอทางด้านแม็กกี้ที่เห็นฝูงซอมบี้กำลังเดินตรงมาหาเธอ ทันทีที่นีแกนส่งราวเหล็กกลับมาให้เธอ ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอก็จะกลัวความสูง แต่พวกซอมบี้ที่อยู่ด้านหลังของเธอนั้นมันก็น่ากลัวกว่า แม็กกี้จึงตัดสินใจที่โหนตามทางด้านนีแกนไปยังอีกฟากหนึ่งของตึก แต่ทว่าตัวของเธอนั้นกลับมาค้างอยู่ที่ตรงกลางระหว่างตึก แถมวิวที่ด้านล่างที่แม็กกี้เห็นนั้น มันก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ ซึ่งถ้าหากเธอร่วงตกลงไปที่ด้านล่างนั้นแล้วก็ นอกจากเธอจะตายร่างของเธอนั้นก็ต้องกลายเป็นอาหาร ให้กับพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างด้วยเช่นกัน และพอทางด้านนีแกน คิดที่ยื่นมือเข้าไปช่วย แม็กกี้เธอกลับพูดตอบกลับนีแกนกลับไปว่าไม่ต้องฉันช่วยตัวเองได้ และภาพก็ตัดไปที่ชุมชนแห่งหนึ่ง ซึ่งหลังที่จินนี่ถูกพาตัวมาที่ชุมชนแห่งใหม่ ที่เพื่อนแม็กกี้ของเธออยู่นั้น ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่า พวกเขาก็จะพาเธอมาพูดแนะนำตัวที่หน้าชั้นเรียน ก่อนที่แนะนำกับเด็กทุกคนว่าจินนี่นั้นเธอก็มาจากโอเชียนไซด์และต่อจากนี้ไป จินนี่ก็จะมาร่วมชั้นเรียนกับพวกเธอทุกคน และภาพก็ตามไปที่ฝั่งของแม็กกี้กับนีแกน หลังจากที่พวกเขาทั้งคู่เข้าไปที่ด้านในตึก และพอแม็กกี้เจอหญิงแก่คนนี้ เธอก็ได้กระเป๋าเป้ของเธอคืน ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่า หญิงแก่เธอจะพูดภาษาฮิบรู และเหมือนว่าเธอนั้นต้องการที่แลกเปลี่ยนอาหารกับของบางอย่างที่แม็กกี้มี ก่อนที่นีแกนจะพูดถามกับเธอไปว่าคุณช่วยพาเราไปยังตึกที่มีควันไฟพุ่งออกมาได้หรือเปล่า และพอเธอได้ยินแบบนั้น เธอก็พูดบอกพวกเขาพร้อมกับทำไม้ทำมือว่าที่นั่นมันก็อันตรายมาก และถ้าหากเป็นเธอ เธอก็จะไม่เหยียบไปที่ตึกนั้นเป็นอันขาด เพราะสถานที่แห่งนั้นมันก็ไม่ต่างกับนรกสำหรับคนเป็นที่ยังมีชีวิต ก่อนที่ทางด้านนีแกนจะพูดบอกกับแม็กกี้ว่าดูท่าทีที่เธอเห็นตึกนั้นสิ ฉันก็คิดว่าเราก็ควรรีบออกจากเกาะนี้ตามที่เธอบอก มันก็น่าจะดีกว่านะ เพราะที่เกาะนี้มันก็มีทั้งฝูงซอมบี้ และไหนมันก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยากจะยิงพวกเราทิ้งอีก ก่อนที่หญิงแก่คนนี้ เธอจะให้นีแกนกับแม็กกี้รีบตามเธอไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง แต่ทันทีที่มาถึงกลุ่มของเธอกลับหันอาวุธทุกอย่างที่เขามีเล็งมาที่พวกเขา ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าคนกลุ่มนี้ต่างก็จะไม่พอใจที่หญิงแก่พาทางด้านนีแกนกับแม็กกี้เข้ามาที่แหล่งกบดานของพวกเขา ก่อนที่คนพวกนี้จะพูดโต้เถียงกันยกใหญ่ ซึ่งถึงแม้ว่าแม็กกี้จะฟังในสิ่งที่คนพวกนี้พูดไม่รู้เรื่อง แต่เธอก็พูดบอกกับนีแกนกลับไปว่าฉันก็คิดว่าคนพวกนี้ก็ไม่น่าใช่คนกลุ่มเดียวกันกับโคแอด และหลังที่นีแกนพูดบอกกับพวกเขาว่าฉันกับพวกนายต่างก็ไม่รู้จักกันและฉันก็ไม่เคยพูดว่าฉันมาที่นี่แบบเป็นมิตรและฉันก็คิดว่าการที่เธอพาเรามาที่นี่เธอก็ไม่ได้ทำอะไรผิดฉะนั้นอย่าไปต่อว่าหรือดูด่าหญิงแก่คนนี้เลยซึ่งพอได้ยินแบบนี้ชายคนหนึ่งในกลุ่มก็เลยพูดตอบนีแกนกลับไปว่าดูพวกเราสิคุณคิดว่าพวกเราต้องการเพื่อนใหม่อย่างนั้นหรอเราก็เป็นเจ้าของเมืองแห่งนี้และพวกเราก็มีจำนวนมากมากถึงหลายพันคนและการที่พวกคุณเดินทางมาที่เกาะแห่งนี้พวกคุณต้องการอะไรกันแน่ พอได้ยินแบบนั้นแม็กกี้เธอก็เลยพูดโกหกหลอกคนพวกนี้ไปว่าก่อนหน้านี้เราก็กำลังเดินทางขึ้นเหนือเพื่อมุ่งหน้าไปที่แคนาดาแต่ทว่าเรือที่พวกเราขับมานั้นดันเจอกับพายุและตอนนี้พวกเราก็กำลังคิดที่กลับไปทางเดิมอีกครั้งและหลังที่คนกลุ่มนี้พาพวกเขาทั้งคู่เดินเข้ามาที่ด้านในตึกที่กลุ่มของพวกเขาอาศัยอยู่ก่อนที่พวกเขาจะพาทางด้านนีแกนกับแม็กกี้เอามาขังเอาไว้ที่ด้านในห้องน้ำของตึกนี้และภาพก็ตัดมาที่จินนี่ซึ่งพอเพื่อนของแม็กกี้เธอเห็นสีหน้าแววตาของจินนี่ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเธอก็เลยพูดบอกกับจินนี่ไปว่าฉันก็เข้าใจนะว่าการที่ต้องย้ายมาอยู่สถานที่ใหม่กับคนที่เธอไม่รู้จักมันก็ยากแต่สักวันหนึ่งคนพวกนี้เขาก็อาจจะเหมือนครอบครัวของเธอในสักวันหนึ่งส่วนตอนนี้หลังที่แม็กกี้กับนีแกนถูกจับมาขัง ทางด้านนีแกนเขาก็พูดบอกกับแม็กกี้ไปว่าผมก็รู้ว่าคุณก็อยากที่รีบหนีออกไปจากที่นี่แต่พวกมันนั้นก็มีทั้งอาวุธและก็มีจำนวนคนที่มากกว่าแต่ดูพวกเราตอนนี้สิกลับมีแค่มือเปล่าและการที่คุณพยายามพูดปั่นหัวพูดโกหกพวกมันนั้นผมก็เชื่อว่าคนพวกนี้เขาก็ไม่ได้โง่มันถึงได้จับเรามาขังอยู่ที่ด้านในห้องน้ำแบบนี้ไง ก่อนที่ทางด้านนีแกนจะพูดเล่าให้กับทางด้านแม็กกี้ฟังว่าในอดีตก่อนหน้านี้ในโลกที่เฮงซวย โคแอดเขาก็น่าจะเจอหรือผ่านเรื่องราวอะไรที่สุดแสนจะเลวร้ายมาจึงทำให้ตอนนั้นฉันก็เลยตัดสินใจที่รับเขาเข้าร่วมกลุ่ม และในตอนนั้นโคแอดก็ได้พูดบอกกับฉันว่าฉันทำให้เขารู้สึกปลอดภัยอีกครั้งซึ่งในตอนนั้นตัวของฉันก็เคยคิดว่าฉันก็คงได้ช่วยเขาจริงๆและเหตุผลที่ตัวของฉันเองก็เลือกที่รับบทโหดถือไม้เบสบอลไล่ฟาดผู้คนไปทั่วนั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อถึงยามจำเป็นเราต้องคอยปกป้องคนที่เรารักและฉันก็ต้องทำโชว์ของฉันให้มันออกมาดีและก็น่ากลัวที่สุดเราไม่ว่าใครหน้าไหนที่เห็นแบบนี้พวกมันก็จะไม่กล้ายุ่งและไม่กล้าที่จะทำร้ายคนในกลุ่มของฉัน แต่จริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยฉันก็แค่อยากที่ปกป้องทุกคนมันก็เท่านั้นแต่กลับกันสิ่งที่ทางด้านโคแอดเป็นมันก็แตกต่างจากฉันและสิ่งที่มันถนัดนั่นก็คือการอ่านใจคนและทำให้คนพวกนั้นแตกคอกัน เพราะสิ่งที่ฉันเห็นในตอนนั้นโคแอดเขาก็ไร้ความปราณีไม่ว่าจะผู้หญิงหรือเด็กเขาก็ฆ่าปิดจ็อบไม่เลือกและหลังจากเหตุการณ์นั้นฉันก็รู้ทันทีว่าโคแอดมันก็เป็นสุนัขบ้าตัวหนึ่งที่เกินจะควบคุมและหลังที่ฉันตัดสินใจยิงโคแอดไปในครั้งนั้นฉันก็กลับทำพลาด และครั้งนั้นมันก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เห็นใบหน้าของเขาซึ่งพอได้ยินแบบนี้แม็กกี้ก็เลยพูดบอกนีแกนไปว่างานที่เขาทำแบบนี้มันก็เป็นเพราะเขาก็ต้องการฆ่าคุณและภาพก็ตัดมาที่เจ้าหน้าที่เพอร์ลี่หลังที่เขาได้สติและพบว่าปืนของเขามันก็ร่วงตกอยู่ที่กลางห้องแต่ทว่าตอนนี้ภายในตึกมันก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้จึงทำให้เขาก็ทำได้แต่นั่งรอและหลังที่เขาออกมาจากตึกได้เขาก็เดินมาตามหาสถานที่แห่งหนึ่ง ตามข้อความที่เขียนอยู่ในเศษกระดาษและพอเขาเดินเข้ามาที่ด้านในตึกพอมาถึงเลขห้องตามที่อยู่ในข้อความเพอร์ลี่เขาก็พังประตูเข้ามาที่ด้านในก่อนที่พบว่าสภาพที่ด้านในห้องนี้มันก็เต็มไปด้วยร่องรอยของการปุ้นก่อนที่จะเห็นว่าชายที่อยู่ภายในห้องเขาก็ได้ใช้ปืนที่เก็บเอาไว้ตัดสินใจยิงจบชีวิตตัวเองพร้อมกันนั่งตายอยู่ที่เก้าอี้อยู่ที่ด้านในห้องและหลังที่เพอร์ลี่หยิบปืนของชายคนนี้ออกไปเขาก็ตัดสินใจที่ปีนหนีพวกซอมบี้ออกไปจากทางหน้าต่างก่อนที่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะเดินเหยียบกับดักที่วางอยู่ที่พื้นจนตัวของเขาก็ถูกจับลอยอยู่กลางอากาศและภาพก็ตัดกลับมาที่แม็กกี้กับนีแกนซึ่งหลังที่ชายคนหนึ่งพาพวกเขาทั้งคู่ออกมาจากห้องน้ำซึ่งที่ด้านนอกในตอนนี้มันก็ดูวุ่นวายเพราะทุกคนที่อยู่ด้านในตึกต่างก็ทยอยรีบเก็บข้าวของทุกอย่างที่อยู่ด้านในตึกนี้เหมือนกับว่ากำลังรีบหนีอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งมันก็มีชายคนหนึ่งพูดตะโกนบอกว่าทางด้านนีแกนกับแม็กกี้ก็พาพวกบูลาซีมุ่งหน้ามาที่ซ่อนตัวของพวกเขาซึ่งพอได้ยินแบบนี้นีแกนเขาก็เลยพูดถามกลับคนกลุ่มนี้ไปว่าใครก็ได้ช่วยบอกฉันทีว่าพวกบูลาซีพวกที่นายว่านั้นพวกมันคือใครกันก่อนที่นีแกนจะใช้จังหวะที่ชายคนหนึ่งเผลอใช้ของมีคมที่เขาซ่อนเอาไว้ใช้มันจี้ไปที่คอหอยของชายคนนี้ก่อนที่พูดบอกกับเขาไปว่าถ้าหากแกยังพูดพล่ามไม่ยอมหยุดฉันก็จะจัดการเชือดแกซะตอนนี้เลยและพอเขาพูดจบเขาก็ปล่อยชายคนนี้พร้อมกับพูดบอกกับเขาว่าฉันก็ไม่เคยคิดที่ทำเรื่องพวกนี้กับคนในกลุ่มของพวกนายและฉันก็จะอยู่ที่นี่เพื่อร่วมสู้กับพวกนายซึ่งพอได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็เลยตัดสินใจที่คืนกระเป๋าเป้ให้กับด้านแม็กกี้พร้อมกับอาวุธมีดให้กับพวกเขาทั้งคู่คืนกลับไป และหลังที่พวกบูราซีที่คนกลุ่มนี้เรียกบุกเข้ามาที่ด้านในตึกได้แล้วและมันก็ดูเหมือนกับว่าคนกลุ่มนี้พวกเขาต่างก็ใส่หมวกกันน็อกเพื่อทำการปกปิดหน้าตาอีกด้วยและหลังที่แม็กกี้กับนีแกนช่วยคนในกลุ่มใหม่ของเขาจัดการพวกบูราซีและหลังที่พวกเขารีบขึ้นมาที่ด้านบนชั้นดาดฟ้าของตึกนี้แต่พอทางด้านนีแกนเห็นว่าหญิงแก่ที่พาพวกเขามาตอนนี้เธอก็ถูกจับเป็นตัวประกันจึงทำให้นีแกนนั้นก็พยายามพูดอธิบายพูดบอกกับชายใส่หมวกกันน็อกคนนี้ไปว่าพวกเรานั้นก็ไม่ใช่ศัตรูของพวกคุณแต่ด้วยความกลัวชายคนที่ใส่หมวกกันน็อกคนนี้เขากลับเลือกที่แทงหญิงแก่คนนี้จนทำให้นีแกนเขาก็มีทางเลือกต้องตัดสินใจจัดการชายคลั่งคนนี้เอาหัวกระแทกกับเหล็กจนตัวของเขานั้นก็สลบไป ส่วนทางด้านหญิงแก่หลังที่เธอถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงทำให้ทางด้านโทมัสโซเขาก็ต้องตัดสินใจจัดการจบชีวิตของเธอที่หัวก่อนที่ตัวของเธอนั้นจะกลายร่างเป็นซอมบี้พอเห็นแบบนี้ นีแกนก็เลยพูดบอกกับพวกเขาว่าพวกคุณต้องรีบหนีออกไปจากตึกนี้ทันทีก่อนที่เขาจะลากชายที่เขาจับตัวได้เดินกลับเข้ามาที่ด้านในตึกและพูดตะโกนพูดบอกกับพวกบูลาซีที่อยู่ด้านล่างว่าถ้าหากพวกแกทำอะไรไม่ถูกใจฉันแล้วก็ชายคนในกลุ่มของพวกแกคงต้องถูกฉันเชือดทิ้งซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้นีแกนเขาจะเลือกดึงด้านมืดที่อยู่ในตัวของเขากลับออกมาใช้เพื่อพยายามช่วยทุกคนในกลุ่มใหม่ของพวกเขาได้พอมีเวลาหนี และเขาก็ยังพูดบอกพวกบูลาซีอีกว่าฉันก็คิดว่าพวกแกก็ควรใส่หมวกกันน็อกและรีบเดินกลับไปจากตึกนี้ซะ และพอทางด้านแม็กกี้เธอได้เห็นด้านมืดของนีแกนอีกครั้งเธอก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวและพอนีแกนพูดจบเขาก็ทำการฆ่าปิดจ็อบชายคนนี้จนตายไปต่อหน้าต่อตาของกลุ่มบูลาซีเพราะสิ่งที่เขาทำกับชายคนนี้นั้นมันก็น่าสยดสยองยิ่งนัก ก่อนที่เขาจะพูดทิ้งท้ายบอกกับพวกคนที่อยู่ด้านล่างไปว่าถ้าหากฉันเห็นหน้าหรือแม้แต่กระทั่งเห็นไฟของพวกแกโผล่มาให้ฉันเห็นแม้แต่เม็ดเดียวแล้วล่ะก็ฉันก็รับรองได้เลยว่าพวกแกก็จะเจอหนักกว่านี้ซึ่งโชว์ของนีแกนที่ทำลงไปนั้นมันก็ทำให้แม็กกี้เธอถึงกับผวากับชายที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าของเธอ และภาพก็ตัดกลับมาที่จินนี่ซึ่งกลางดึกกับคืนวันนี้เองหลังที่ทุกคนกำลังนอนหลับจินนี่เธอกลับลุกขึ้นมาและเลือกที่ขโมยมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่เพื่อพยายามคิดหาทางหนีออกไปจากที่นี่ส่วนตอนนี้หลังที่พวกบูลซีกลับกันออกไปหมดแล้วทางด้านอเมล่าเธอก็เลยพูดขอบคุณกับนีแกนก่อนที่ทางด้านโทมัสโซ เขาจะพูดบอกกับนีแกนว่าเรื่องที่กลุ่มของฉันก็มีจำนวนเป็นพันๆคนฉันก็ต้องขอโทษด้วยที่โกหกพวกนายฉันก็แค่อยากปกป้องทุกคนที่อยู่ที่นี่เพราะพวกเขาก็คือครอบครัวของฉัน ก่อนที่ทางด้านอเมล่าเธอจะพูดบอกกับนีแกนอีกว่าเราก็อยากจะให้อะไรเพื่อทำการตอบแทนที่พวกคุณได้ช่วยเราเอาไว้แต่ที่นี่เราก็ไม่มีทั้งเสบียงไม่มีทั้งอาหารที่พอจะให้คุณเอาไว้ใช้สำหรับการเดินทางต่อไป เพราะก่อนหน้านี้สิ่งที่พวกเรามีมันก็มีใครบางคนขนมันออกไปจนหมดเกลี้ยงก่อนที่ทางด้านโทมัสโซ เขาจะพูดบอกกับนีแกนว่าที่แย่ยิ่งไปมากกว่านั้นคือเรือของพวกคุณในตอนนี้มันก็จมลงทะเลแล้วและพวกบูราซีที่พวกคุณเห็นมันก็ทำงานให้กับพวกโรคจิตคนหนึ่งซึ่งพอได้ยินแบบนี้แม็กกี้เธอก็เลยพูดบอกไปว่าคนที่มันทำงานให้มันมีชื่อว่าโคแอดใช่ไหมเพราะถ้าใช่นั่นแหละคือเหตุผล ที่ฉันเดินทางมาที่เกาะแห่งนี้เพราะมันก็จับลูกชายของฉันไป ซึ่งพอได้ยินแบบนี้อเมล่าเธอก็เลยพูดบอกกับแม็กกี้ว่าถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงถ้าพวกคุณอยากไปหาที่ตายแล้วล่ะก็งั้นพวกเราก็น่าจะพอช่วยพวกคุณได้และภาพตัดกลับมาที่เจ้าหน้าที่เพอร์ลี่ หลังที่เขาติดกับดักห้อยอยู่กลางอากาศจนมืดซึ่งที่ด้านล่างของเขาในตอนนี้มันก็เต็มไปด้วยซอมบี้ที่พยายามจะจับเขากินเป็นมื้อค่ำแต่ทันใดนั้นมันก็มีคนในกลุ่มของบูราซีขับรถเข้ามาและค่อยจัดการฆ่าปิดจ็อบซอมบี้พวกนี้จนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งพูดภาษาโครเอเชียพูดคุยกับทางด้านเพอร์ลี่พร้อมกับตัดเชือกจนร่างของเพอร์ลี่นั้นก็ร่วงตกลงมากระแทกกับพื้น แต่พอทางด้านเพอร์ลี่ได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงที่อยู่ด้านหลังหมวกกันน็อกเขาก็ต้องตกใจเพราะชายคนนี้เขาก็คือโคแอดชายโรคจิตที่กำลังออกตามไล่ล่านีแกนอยู่นั่นเอง และตอนที่2ของ Dead City ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไป ของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ